สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขชุดล่างนะคะ 10 หน่วย งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะ หลัก 10 นะคะ 6 บวกนะคะ 6 บวก 8 นะคะ บวกตามด้วย 5 คงที่นะคะ 6 นะคะ บวก 6 เป็น 12 บวก 8 นะคะ เป็น 20 บวก 5 เป็น 25 นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ 5 5 บวก 1 นะคะ ได้ 6 6 บวก 1 นะคะ ได้ 7 สูตรที่ 2 นะคะ 6 บวก 2 นะคะ ได้ 8 9 0 นะคะ ก็คือสูตรนี้นะคะได้ 25 นะคะ 5 บวก 1 ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7 นะคะ ส่วนสูตรนี้นะคะ 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 นะคะ 9 บวก 1 ได้ 0 นับไปแบบนี้นะคะ เลขที่ออกนะคะ 78 เลขเด่นที่เข้านะคะ สูตรที่ 1 หลัก 10 คือ 7 นะคะ สูตรที่ 2 หลักหน่วยคือ 8 นะคะ ขออภัยค่ะ คู่นะคะ งวดถัดมานะคะ 4 บวก 4 นะคะ บวก 6 บวกตามด้วย 5 คงที่นะคะ 4 บวก 4 เป็น 8 นะคะ บวก 6 บวก 6 เป็น 14 นะคะ บวก 5 เป็น 19 เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ 9 9บวก1ได้10ใช้0นะคะ0บวก1ได้1สูตรที่2นะคะหลักหน่วย4บวก4นะคะ ได้8นะคะ8บวก1เป็น9 9บวก1ได้10ใช้0นะคะ เลขที่ออก9 0นะคะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ หลัก10เข้าที่9นะคะสูตรที่2หลักหน่วยเข้าที่0นะคะ คู่นะคะ งวดถัดมานะคะ6บวก0นะคะ บวก6บวกตามด้วย5คงที่นะคะ6บวก6เป็น12นะคะบวก5เป็น17เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ7 7บวก1ได้8 8บวก1นะคะได้9สูตรที่2นะคะ8บวก9นะคะ ได้17เลขเด่นตัวแรกคือ7 7บวก1ได้8นะคะ8บวก1ได้9เลขที่ออกนะคะ7 9นะคะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ หลัก10 7นะคะสูตรที่2หลักหน่วยนะคะ9คู่นะคะ งวดถัดมานะคะ6บวก6บวก2บวก5นะคะคงที่6บวก6นะคะเป็น12บวก2เป็น14บวก5เป็น19เลขเด่นตัวแรกคือ9นะคะ9บวก1ได้10ใช้0 0บวก1ได้1นะคะ สูตรที่2นะคะ2บวก4นะคะ ได้6 6บวก1ได้7นะคะ7บวก1ได้8 เลขที่ออกนะคะ1 7เลขเด่นสูตรแรกนะคะหลัก10เข้าที่1สูตรที่2หลักหน่วยนะคะเข้าที่7คู่นะคะ งวดต่อมานะคะงวดวันที่16พฤษภาคมนะคะ2567หลัก10นะคะ0บวก6บวก2บวก5คงที่นะคะ0บวก6บวก2นะคะเป็น8 8บวก5นะคะเป็น13เลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1นะคะได้4 4บวก1นะคะได้5สูตรที่2นะคะ4บวก3นะคะได้7นะคะ7บวก1ได้8 8บวก1นะคะได้9สูตรที่1นะคะเลขเด่นได้3 4 5นะคะสูตรที่2นะคะได้7 8 9สูตรที่2เป็นสูตรใหม่นะคะสูตรที่1เป็นสูตรเก่านะคะรอผลนะคะจับคู่นะคะจับคู่เราก็จับตามนี้เลยนะคะหลัก10นะคะแถวบนคือหลัก10แถวล่างคือหลักหน่วยแต่ไม่รู้ว่าหลัก10จะเดินต่อหรือไม่หรือว่าหลักหน่วยจะเดินต่อหรือไม่นะคะหลักหน่วยเป็นสูตรใหม่นะคะจับคู่นะคะได้37 38 39นะคะ47 48 49 57นะคะ58 59แล้วก็ไปดูที่มานะคะของสูตรคำนวณทั้งสองสูตรนะคะวิธีคำนวณนะคะสูตรที่1นะคะใช้รางวัลที่1ใช้หลักพันนะคะคูณ2ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะหมุนครั้งที่1นะคะใช้หลักร้อยคูณ2หลักหน่วยนะคะคูณ4 0นะคะ คูณ2ได้0บวกนะคะ8คูณ2ได้16ใช้6นะคะ บวก3นะคะ คูณ4ได้12นะคะ บวกตามด้วย5คงที่6นะคะ บวก2เป็น8บวก5ขออภัยค่ะ เป็น13เลขเด่นตัวแรกคือ3นะคะ3บวก1ได้4 4บวก1ได้5นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักแสนนะคะ รางวัลที่1แล้วก็ ใช้หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลักหน่วย หลักแสนนะคะ9คูณนะคะ หลักหน่วย6 9คูณ6นะคะ ได้54นะคะ บวก3หลัก หน่วยนะคะ4บวก3นะคะ ได้7นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ7 7บวก1ได้8นะคะ8บวก1ได้9นะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่เดินที่หลักหน่วยนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้สูตรแรกนะคะ หลัก10นะคะ สูตรนี้เดินที่หลัก10นะคะ3 4 5นะคะ เลขเด่นสูตรที่2นะคะ7 8 9นะคะ คลิปนี้นะคะ จับคู่ก็จะได้37 38 39นะคะ47 48 49 57นะคะ58 59นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ